ฝึกให้ได้ เพราะสิ่งเหล่านี้คือครูโทนี่ไม่เคยได้มาทั้งนั้น และไม่ได้จากตำราที่ไหนหรอก ได้จากความพยายามตัวเอง ถ้าพอมีความรู้ประมาณนี้ก็ ยิ่งครูโทนี่น่าจะยิ่งแบบต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองมากอะครับ มันไม่ใช่แบบพวกคุณ พวกคุณมีโค้ชอย่างน้อยก็มีครูโทนี่อยู่ข้างๆ มันควรจะเป็นเร็วกว่าครูโทนี่ เนี่ยอย่างน้อยข้อดีของพวกคุณ เข้าใจไหมครับ ข้อดีของพวกคุณ มันจะต้องดีกว่าครูโทนี่ เพราะว่าพวกคุณมีโค้ชนะครับ มีโค้ชที่เข้าใจพวกคุณ แต่ครูโทนี่ไม่มีโค้ชนะครับ ครูไปไหนมันก็พอได้แต่มันไม่ผ่าน เลยมาตั้งหลักหาวิธีการแบบใช้การทำงานหนักเหมือนกัน อ่า เหมือนพระพุทธเจ้าก่อนตรัสรู้อะครับ ต้องไปบำเพ็ญผิดวิธีหลายอย่างนะครับ หลายอย่าง คุณเข้าใจไหมคือคล้ายๆแบบเล่าให้ฟังว่ามันหมายถึงต้องใช้ความเพียรนะครับ ใช้ความเพียรเพื่อจะเอาชนะมัน พวกคุณไม่ต้องเพียรมากหรอก แค่อยู่กับมันพูดกับมัน มันก็เป็นทางลัดได้ง่ายอยู่ แค่นั้นเอง
ใช่ครับอาจารย์เหมือนกับว่าเหมือนผมอะครับเมื่อก่อนหน้านี้ก็เคยไปเรียนมาหลายคอร์สแล้วแบบว่า
อืม นั่นเห็นไหม
มันเขาเขาไม่ได้สอนแบบอาจารย์นะครับมันทำให้เรามันไปไม่ถูกทางสักทีครับ
เห็นไหม เห็นไหม เป็นเหมือนกันนะ
พอเราเราได้มาเจอโค้ชที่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 มีปัญหาเหมือนเราอะครับแล้วเหมือน
อืม
ที่ที่เราต้องการนะครับ
คุณคุณนิยมก็ไปเรียนมาหลายคอร์สอยู่ก็คิดว่าจะเอาให้มันได้จะปลดล็อกใช่ไหม อยากเอาให้มันจบซะจ่ายกระทั่งหัวมันขอให้มันได้มาเผื่อเราได้ใช้ประโยชน์กับมันภาษาอังกฤษ
ใช่ครับอาจารย์ ใช่ครับ
แต่บางครั้งมันก็ไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ เพราะว่าคิดว่าจะเอาให้มันได้ คิดว่าเขาจะช่วยเราได้ แต่ที่ไหนได้มันคือตัวเราต่างหากมันคือตัวเราต่างหากที่จะต้องปลดล็อก
ใช่ครับ
เราไปคิดว่าจะไปหาที่พึ่ง
ครับ
มันไม่ใช่เลย แต่ว่าคนเป็นครูเนี่ยจะต้องให้เข้าใจมี mindset ครูโทนี่ก็ไม่ใช่ให้คุณได้ทุกอย่าง แต่ครูโทนี่จะให้ mindset ที่ถูกต้อง ให้คุณเปิดใจจริงๆ อยู่กับภาษาอังกฤษได้ นั่นแหละคือความเป็นครูต้องสร้างให้เกิดขึ้นกับลูกศิษย์
ครับ
ให้เขาอยู่ได้นานๆขึ้นจากเขาเคยอยู่กับภาษาอังกฤษได้แค่ห้านาที เขาสามารถอยู่ได้วันละสองชั่วโมงสามชั่วโมงถ้าเขาว่าง อย่างเงี้ยคืออันนี้คือปรับ mindset เขาถูกต้องครับ เนี่ยนี่คนเป็นโค้ช
ครับ
คนเป็นโค้ชมันไม่ใช่แค่มาป้อนความรู้แล้วนะ
บาง
มันไม่ใช่แค่ป้อนความรู้ มันให้เทคนิคให้แนวทาง
ผมเคยผมเคยไปเรียนคอร์สหนึ่งที่เขาบอกว่าสามารถพูดภาษาอังกฤษภายในสามเดือนสองเดือนเงี้ยครับแต่มันก็
ดูสิ เออ ดูสิ
ไม่ไม่ใช่ครับอาจารย์
มันไม่ใช่ พอไปแล้วปัญหา
ใช่
รู้มันอะไรก่อนที่จะพูดมันมีมากมาย ใจเราสิมันไม่ไปอ่ะ ถูกไหมคุณนิยมว่า เออ
ใช่ครับ
เห็นไหมนะเนี่ยคุณนิยมพูดถูกเลย แล้วก็ผมก็เป็นแบบคุณนิยมเหมือนกัน ก็เคยคิดนะ แต่ผมก็ไม่ได้เรียนกับครูไทยแหละ ผมคิดว่า เอ้า ครูไทยจะไปเรียนทำไม ก็คิดอย่างเงี้ย ที่จริงมันก็ไม่ใช่หรอก แต่เราก็ mindset เราไง เราก็ลองถูกลองผิดไง ก็คิดว่า เอ้า เราไปหาฝรั่งดีกว่า ไปเรียนมาก็หงอยมาเหมือนกัน มันฟังก็ไม่รู้เรื่อง
<laughs>
หงอยมาเหมือนกันฟังไม่รู้เรื่อง
ใช่ครับ
ก็ได้แค่คำคำห่างๆ เขาพูดอยู่สักสิบคำ แล้วก็ได้แต่ต้นกับปลายมันหรือต้นกับกลางมัน ว่าจะเอาไปจับประต่อกันยังไง ไม่เข้าใจโครงประโยคอะไรสักอย่าง ก็ดูสิ
ว่าครูฝรั่งเขาไม่ได้แปลให้เราด้วยใช่ไหมคะอาจารย์เขาก็จะพูดของเขาไปอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เขาก็พูดง่ายๆตามหลักการมันไม่ได้หรอกครับมันไม่ได้ถ้าครูฝรั่งมันไม่ได้ผมบอกเลยแล้วมันไม่สนุกแล้วฝรั่งเขาไม่สามารถใช้ภาษาที่จะเปิดใจเราได้เขาเปิด
ใช่ครับ มันมันเหมือนกับว่า มัน
mindset เราไม่ได้นะครับคือมาใจที่เราจะไปอยู่กับภาษาอังกฤษอะมันสำคัญนะเขาต้องเปิดใจเราได้ให้เราเห็นคุณค่านะใช่ไหมคุณนิยมเขาให้เราไม่ได้นะผมว่าส่วนมาอืม
ใช่ครับ อืมมันเหมือนกับว่าเป็นการ ใช่ครับ เราไปเรียนกับครูฝรั่งแล้วเหมือนกับว่าเขาอยากให้เรา จำคำพูดเขามาใช้เลยครับเขาไม่ได้อธิบายว่ามันคืออะไรเลยประมาณนี้ครับ
เออจะไปจำยังไงจำทั้งที่เราไม่เข้าใจที่ไปที่มาเลยแค่ he กับ him เราก็ยังไม่รู้อยู่
ใช่ครับ
she กับ her เราก็ยังไม่รู้อยู่เออเราจะไปเอาอะไร
<laughs>
เออ นั่นเห็นไหมพอพอพอคุณนิยมมาตรงนี้แล้วอยู่กับมันฟังไม่ขับรถอะไรรู้สึกว่าดีขึ้นเรื่อยๆไหมคุณนิยมดีขึ้นเรื่อยๆไหม
ครับอาจารย์ใช่ครับมัน
อ่า
รู้สึกว่าอยู่ฟังอาจารย์ไปแล้วเหมือนกับว่ามันก็เข้าใจไปเรื่อยๆแล้วพอเราฟังบ่อยๆขึ้นหลายๆคลิปย้อนไปย้อนมาเนี่ยครับก็เริ่มเหมือนกับว่า จับต้นชนปลายได้ถูกถูกกันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันเข้ามาแล้ว มันเริ่มมันเริ่มหากันเจอใช่ไหมมันเริ่มหากันเจอบ้างแล้ว
ใช่ครับอาจารย์
เออ เออเริ่มหากันเจอแล้วสมองเห็นไหมเนี่ยแหละคือเราให้สมองมันเรียนรู้เห็นไหมแต่ผมก็ดีใจนะว่า
ก็เหมือนอย่างที่
ครับอ่ะ
เหมือนที่อาจารย์เคยบอกว่าให้ฟังบ่อยๆอะครับ ผมก็รู้สึกว่าพอฟังบ่อยๆแล้วมันเริ่มเริ่มเข้าหูครับอาจารย์
ใช่ แน่นอน
เริ่มมันเริ่มคุ้นนะครับ
การที่เราจะไปคุยเราจะไปดึงคู่สนทนามาคุยอยู่กับเรา engage อยู่กับเราได้เนี่ยเราต้องฟังเขาเป็นก่อนนะถ้าเราฟังเขาไม่ได้เราจะมันจะมั่วมากเราจะไม่รู้จะไปตอบอะไรเขานะแม้แต่เราตอบได้เป็นคำๆมันก็ยังดีนะไม่เป็นไรนะไม่ได้ไปว่ากันนะตรงนั้นนะครับแต่เราต้องรู้ก่อนว่าเขาพูดอะไร ยิ่งต่อไปคุณจะต้องมีมีอะไรล่ะ มีการตั้งคำถามมีอะไรอีกเยอะแยะเลยพวกคุณต้องเรียนอีกเยอะแยะเลยนะครับแล้วต้องมีคำยาวๆที่คุณจะต้องเรียนในครั้งหน้าเนี่ยจะเอา จะเอาคำคุณศัพท์ยาวๆมาอีกในครั้งต่อไปเนี่ยเอาอีกยาวๆเลยเอาเอายาวๆคุณเห็นก็ beautiful ถ้าเปรียบเทียบว่าสวยกว่าก็ more beautiful สวยที่สุดก็ the most beautiful อย่างเงี้ยก็ต้องใช้ให้เป็นนะครับก็ต้องฝึกพูดนะครับ หรือว่าจะเอาแบบ diligent ขยันอย่างเงี้ยเราจะต้องใช้คำว่า more diligent ขยันมากกว่า less diligent ขยันน้อยกว่า หรือ the most diligent ขยันที่สุด the least diligent ขยันน้อยที่สุดเดี๋ยวเราต้องได้คุยกันอ่ะเราต้องลง detail กันพอสมควรซึ่งวันนี้ขอวันนี้ถือว่าเป็นชั่วโมงให้คุณได้ธรรมชาติภาษาก่อน ครูคิดว่ามันสำคัญ ได้ธรรมชาติภาษาไม่ใช่ว่าป้อนเยอะได้เยอะนะบางครั้งบางครั้งป้อนเยอะกลับได้น้อยบางครั้งป้อนน้อยกลับได้มาก มันแล้วแต่นะต้องเข้าใจมันไม่ได้เสมอไปนะว่าต้องเยอะอย่างเดียวมันไม่ใช่บางครั้งชั่วโมงนี้เอาเยอะชั่วโมงนี้เอาแค่เขาได้ฝึกประสบการณ์อาจจะไม่เยอะมากแต่ว่าเขาสามารถเห็นแนวทาง แนวทางที่จะไปต่อไปฝึกของเขาอะ
อ๋อ
เนี่ย มันมันต้องมาต้องมาเปลี่ยนมุมมองการคิดหลาย ๆ อย่างนะภาษาอังกฤษมันมันเป็นอะไรที่ยากสำหรับคนไทยส่วนใหญ่จริงๆนะ เริ่มต้นคนไทยอ่ะยากยากบอกเลย หาถ้าคนไม่ได้ฝึกการพูดมาอย่าไปหวังจะพูดได้ บอกเลย แม้แต่ครูสอนในห้องอ่ะถ้าสอนแต่ grammar สอนแต่พูดอยู่นั่นสอนแต่ grammar ก็ได้แต่ grammar พอไปพูดกับฝรั่งก็อ้าปากค้างเหมือนกันไปไม่เป็น เหมือนกันครูภาษาอังกฤษก็อ้าปากนะตอนนี้ก็ต้องยอมรับคือไม่ได้บูลลี่กันนะแต่เล่าให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนั้นความจริงมันเป็นอย่างนั้น เพราะครูโทนี่ก็เป็นคนที่ช่างสังเกตเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเราการที่เราจะมาเป็นครูตรงนี้ไม่ใช่จู่ๆเราจะมาเลยเราก็ผ่านนรกผ่านสวรรค์มาหลายหลุมเหมือนกันเข้าใจไหมครับเราผ่านการวิเคราะห์การอะไรมามากมายเหมือนกันไม่ใช่ว่าเราจะไม่รู้อะไรเลยนะครับ เราอาจจะไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดแต่เราเป็นคนสอนที่ลูกศิษย์เข้าใจเข้าใจในสิ่งที่เราสอนเราพอแล้วครับคนอื่นจะยังไงช่างเขาก็แค่นั้นเองเราเพราะว่าเขาไม่ใช่ลูกศิษย์เราก็แค่นั้น แค่ว่าโฟกัสคนมาเรียนกับเราให้เขามีความสุขให้เขาได้ขยันให้เขาดีขึ้นภาษาอังกฤษนั่นแหละคือสำเร็จ และเราก็อย่าลืมพัฒนาตัวเองทั้งครูและลูกศิษย์เห็นไหมนี่คือหลักของมันเอาไปใช้กับอย่างอื่นได้ด้วยนะไม่ใช่เอาไปใช้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะครับใช้ได้อย่างเราก็จะเป็นคนที่ถ้าเราเรียนอังกฤษได้เราจะทำงานอย่างอื่นได้สำเร็จได้ง่ายขึ้นด้วยเพราะว่าอะไร เพราะเราเพราะเราอดทนเรามันอังกฤษมันสอนให้เราอดทนมันสอนให้เราท้อแท้มันสอนให้เราสู้มันสอนให้เราบางหลายอย่างนะครับอังกฤษมันสอนเราได้หลายอย่างนะครับซึ่งเราจะเอาประสบการณ์นี้ไปเรียนรู้กับการทำอย่างอื่นได้ นะครับมันไม่ได้เป็นแค่ว่าอังกฤษแค่ไปใช้พูดนะครับอังกฤษมันสอนคุณลักษณะให้เราหลายอย่างที่เราสอนให้เรามีความอดทนมันสอนให้เรามีความแบบ คือต่อสู้ไม่ยอมแพ้มัน ถึงแม้มันจะเป็นสิ่งที่ยากของคนไทยเป็นส่วนใหญ่แต่ตอนนี้เรารู้สึกมันกับมันแล้วซึ่งเรายังไม่เกิด feel อารมณ์นี้มาเลยแต่ก่อนเกิดไหมคุณนิยมเกิด feel นี้ไหมแต่ก่อนเกิด feel นี้ไหมครับ
ก่อนหน้า ตอนที่เรียนคอร์สอื่นผมรู้สึกท้อกว่านี้เยอะเลยครับอาจารย์
นั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นมันเป็นอย่างนี้จริงๆอันนี้คือความจริงนี่คือเขาพูดจริงเลยว่าครูโทนี่ก็เป็นครูโทนี่เป็นเป็นเป็น
ใช่ครับ แล้วบางทีไปเรียนแล้วเขาให้การบ้านมาอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบไม่เข้าใจอะทำให้เราแบบไม่อยากเรียนเลยอะครับบางทีนะครับ
อ่า ถึงคุณทำการบ้านได้คุณก็พูดไม่ได้ครับคุณทำถูกทุกข้อก็พูดไม่ได้ผมบอกเลยเพราะมันไม่ได้สอน skill การพูดแบบนี้มันไม่พูดไงมันไม่ได้ฟังไงมันไม่ได้มันไม่ได้แล้วก็ต้องอธิบายเป็นภาษาไทยผสมให้เขาฟังด้วยนะเขาถึงจะจับต้นชนปลายได้ด้วย
ใช่ครับอาจารย์ ใช่ครับ ใช่
คนไม่รู้คือไม่รู้จะไปฟังฝรั่งไปล็อกก๊อปปี้ฝรั่งเลยไม่มีทาง คนไม่รู้คือไม่รู้มันไม่ได้ไม่รู้จะให้รู้ยังไงมันต้องอธิบายวิธีไหนก็ได้ที่เขาสามารถอธิบายได้อย่างเงี้ยครับ